โค้ชฮุนไดพูดถึงวิภาวีศรีทองล่าสุด แม้ตัวจะกลับไทยมาแล้ว เป้าหมายจะคว้า 5 ดาว ฟังแล้วลุ้นเลยฮุนไดจะเลือกต่อไหม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬา volleyball ของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ ที่แอดได้เคยทำคลิปเกี่ยวกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทีมฮุนไดได้กล่าวถึงวิภาวีว่า คิดถึงออนนี่คิดถึงวิภาวี เจอกันใหม่ฤดูกาลหน้า ซึ่งทุกคนนะคะต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คิดถึงวิภาวีมากๆ และล่าสุดค่ะ โค้ชคังนะคะได้พูดถึงวิภาวี พร้อมที่จะมีเป้าหมายที่จะคว้า 5 ดาวล่าสุดนะคะ โดยโค้ชของทีมฮุนไดเองได้ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งโค้ชคังนะคะได้ให้สัมภาษณ์ว่า การทำงานเป็นทีมเป็นสิ่งสำคัญ แต่ส่วนนั้นล้มเหลวทันทีที่เราเริ่มต้น เป็นครั้งแรกที่ฉันมาร่วมงานกับวิภาวี และเป็นเรื่องยาก เพราะเราไม่มีเวลาฝึกด้วยกัน ในรอบแรกฉันคิดว่าฉันจะชนะอย่างน้อย1ครั้งได้ไหม ฉันคิดว่าถ้าฉันทำได้ดี ฉันจะบันทึกชัยชนะ2ครั้ง ผมมีความกังวลมากมายเกี่ยวกับวิธีการจัดการทีม โค้ชคังยังกล่าวอีกด้วยว่า จากผลงานในรอบแรก เราได้สัมภาษณ์ผู้เล่น เมื่อเราเข้าสู่รอบที่2 รอบที่3 วิภาวีไม่เพียงเก่งในการโจมตี ซึ่งเป็นความแข็งแกร่ง แต่ยังรับด้วย เขากลายเป็นผู้เล่นที่มั่นคง และโมมาเองก็มีช่วงเวลาการทำงานร่วมกันที่สั้นเช่นกัน แต่มันก็ดีขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อเราผ่านรอบที่2 และ 3 สีของพวกเราก็ค่อยๆปรากฏขึ้น สุดท้ายนี้โค้ชคังซองฮยองนะคะ ได้สัญญากับแฟนๆว่า volleyball มีความสุขในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 แน่นอน โดยประธานนะคะของ kovo ค่ะ ก็ได้ถามว่า ผมอยากจะลองไปถึง 5 ดาวไหม ฉันคิดว่านี่หมายถึงการขอให้ความทุ่มเท พยายามมากขึ้นขนาดนั้น หากแฟนๆสนับสนุน ฉันคิดว่าฉันจะได้รับความแข็งแกร่งนั้นอีกครั้ง เราจะทำงานอย่างหนักต่อไป เพื่อแสดงให้แฟนๆเห็นว่า volleyball สนุกสนานและมีความสุขมากๆ และนี่นะคะก็เป็นคำสัมภาษณ์ของโค้ชคังซองฮยองค่ะ ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งก็มีช่วงที่ได้กล่าวชื่นชมวิภาวี ซึ่งแฟนๆ volleyball เองนะคะ ก็ลุ้นว่า เอ๊ะ ฤดูกาลหน้านะคะ 2024 ถึง 2025 นั้น โค้ชคังจะยังคงเลือกวิภาวีอยู่หรือไม่ แต่จากที่ฟังคำสัมภาษณ์แล้วนะคะ แล้วก็เหล่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทีมฮุนไดได้กล่าวถึงวิภาวี แอดคิดว่าโค้ชทีมฮุนไดน่าจะเลือกวิภาวีต่อค่ะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ยังไงก็ต้องมารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งว่า ให้สโมสรทีมฮุนไดเป็นคนประกาศออกมาเองดีกว่าค่ะ ก็ซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าวิภาวีเองก็เป็นความสดใสของทีมฮุนไดมากๆเลยทีเดียว ซึ่งจะมีช่วงหนึ่งนะคะที่วิภาวีเองไม่สามารถลงแข่งขันได้ ก็ทำให้บรรยากาศของทีมนะคะเงียบเหงาลงไป แล้วก็ไม่คลึกครื้น แล้วก็สีหน้าของนักกีฬานะคะค่อนข้างที่จะเครียด และหลังจากนั้นค่ะวิภาวีก็กลับมาลงและแข่งขันต่อ ก็ทำให้บรรยากาศทีมฮุนไดกลับมาแข็งแกร่งเหมือนเดิม และมีรอยยิ้มที่สดใสเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งแอดนะคะก็ลุ้นว่าอยากจะให้วิภาวีต่อกับสโมสรฮุนได แต่ว่าก็เป็นห่วงในเรื่องของการที่ ลีกเกาหลีนะคะ แข่งต่อเนื่องยาวนานจนเกินไปหลายแมตช์เลยทีเดียวนะคะ จากเกมที่ผ่านมาก็ทั้งหมด 36 แมตช์เลยทีเดียวนะคะ ในรอบปกติ ซึ่งยังไม่รวมกับรอบชิงนะคะ ก็ยังเป็นห่วงสุขภาพของวิภาวีอยู่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะก็ยังไม่รู้ว่าวิภาวีจะสามารถลงแข่ง VNL ได้หรือไม่ เพราะว่ามีข่าวลือมาว่าอาจจะต้องผ่าตัด แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องรอฟังคำชี้แจงจากแพทย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้นักกีฬาของเรากันทุกคนด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ